สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับผม ก่อนอื่นเลยครับ เหมือนทุกครั้งครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ มันฟรีนะครับ ฝากด้วยนะครับผมครับสองลิงก์ข้างล่างเลยที่น้องเขาจะแปะไว้ให้สำคัญจริงๆเพราะผมได้บอกครับตอนนี้บางคลิปเราเริ่มมีแจกของแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องติดตามไว้ ถ้าคุณอยากรู้ข่าวสารข้อมูลของการ์ดฟุตบอลเลยอย่างเงี้ยเฟซคืออะไร Open Chat ของการร่วมจอยเบรกคือไหน Open Chat ของการรู้โปรโมชั่นกล่องต่างๆ คือไหน รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ อันนี้สำคัญสุดจริงเลย เพราะว่าไม่อยากให้พลาดในส่วนของโปรโมชั่นวันก่อนเนี้ยเรามีโปรดีมากๆของลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยประมาณ สามชั่วโมงหมดเลย ห้าสิบหกสิบกล่องเยอะครับ แป๊บเดียวหมดเลยจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องติดตามไว้มันไม่เสียเงินจริงแต่บางทีคุณจะได้ดีลดีจะจัดบอกได้เลยว่าจากวันที่ถ่ายเองนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่จะไปเราก็จะมีแบบ flash deal มีแค่นี้สี่กล่อง half price ขายเลยอย่างเงี้ยซึ่งคุณต้องอยู่ใน Open Chat คุณต้องติดตามโซเชียลมีเดียของเรา เพราะว่าไม่อยากให้พลาดรวมถึงของแจกต่างๆ อันนี้ซุปย้ำแล้วไม่อยากให้ใครพลาดโดยเฉพาะคนที่ติดตามข้าพเจ้ามานาน วันนี้เป็นหนึ่งในกล่องที่อยากเปิดที่สุดเลยพูดเลยวันนี้เป็นหนึ่งในกล่องที่อยากเปิดที่สุดเลย นี่ฮะอยู่ในกล่องกระดาษอย่างดี มาถึงไวจัด แพงจัดด้วยบอกเลย ตั้งแต่ต้นปีเหมือนที่บอกครับ ทุกกล่อง ไม่ใช่ทุกกล่องเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของกล่องที่เราเปิดเรามีขายทางโซเชียลมีเดียเรา อันนี้ก็เช่นกันมีขายครับ สามหมื่น นิดๆแล้วแต่ว่าซื้อช่องทางไหนนั่นนะฮะฟังไม่ผิดครับ สามหมื่น นิดๆกับต้องเรียกว่า super high-end high-end สุดของ Topps Liverpool ซีซั่นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเลยนะ Palatial ซึ่งลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นแชมป์อันนี้ สามหมื่น กว่าบาทจ้ะ สามหมื่น บาทเพราะอะไรในหนึ่งกล่องมีการ์ดแค่ห้าใบ ทุกใบจะอยู่ในแม่เหล็กของมันเอง ควรจะมีสามลายเซ็นควรจะนะสามลายเซ็นหนึ่งการ์ดผ้า แล้วก็หนึ่ง base card หรือ insert ควรจะถึงแม้ตอนที่กำลังจะเปิดนี้ใบที่อยากได้สุดอย่างเช่นโมซาลาแขกวันวัน เห็นฝรั่งอังกฤษเปิดได้ไปแล้ว เราก็ยังมีความหวังว่าเราจะได้ของโหดจากทั้งหมดที่บอกห้าใบกับสามหมื่นกว่า สามหมื่นสาม สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้า แล้วแต่ราคาที่ซื้อนะแพงจัดอันนี้พูดเป็นหนึ่งในกล่องที่แพงสุดนั่นเราเคยทำคอนเทนต์มาหนึ่งในกล่องเขาอาจจะเข้าใจว่าอาจจะมีเคยแพงกว่านี้ด้วยแต่ว่าอันนี้คือหนึ่งในกล่องที่แพงที่สุด แต่เมื่อลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ใช่ไหมเราก็ต้องลองความคาดหวังก่อนนะในเมื่อลุ้นในใบโมซาลาไปนั้นไม่ได้ อะไรก็ได้ที่เป็นวันละวัน please อะไรก็ได้ ถ้าไม่ใช่วันละวันเป็นรันต่ำของโมซาลาหรือตัวดังๆ please ลุยพาราเที่ยวนี่เขียนตรงนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าห้าใบนะทุกคนโอกาสที่เราจะได้ของดีมันแบบฟุบฟับฟุบฟับเลยนะ มันต้องมาเลยนะ มันจะซ่อนไม่ได้นะสามหมื่นกว่าบาทเลยนะ ไปแล้วไปรับเลยนะ ลืมกด record ก็ไปแล้วไปรับเลยเหมือนกันนะ Believe เข้าไว้ลูก believe believe เข้าไว้ เอามุมนี้ก่อนเลย อุ้ย นี่ลายเซ็นเหรอ อุ้ยลายเซ็นเราเก็บไว้ก่อนดิ เซ็นหมดเลยป่ะ อันนี้เหมือนจะไม่ใช่เซ็น อ่ะดูใบนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เห็นเหมือนจะเป็นสามนี่เหมือนจะเป็นเซ็นเลย กดดันจัง อ้าว ติดขอบเอาไม่ลง หลุยส์ซัวเรส ใช่ไหม ใช่ หลุยส์ซัวเรส การ์ดสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย การ์ดสวยจัด สี่ทับห้า base card หลุยส์ซัวเรส การ์ดสวยมาก ค่อยคุ้มหน่อยถึงแม้ ไม่มีเพชรไม่มีอะไรแต่แบบนี้ไง ถึงแม้โอเคแหละมันก็คือการ์ด แต่ว่าเขามาทำแบบว่าความสวยงามอะไรให้ แต่แบบสำหรับแฟนลิเวอร์มันดีต่อใจนะจริงๆสี่ทับห้าครับ สวยมากเลยอ่ะ อดลุ้นวันวันไปทีนึงนะ ปิดตรงนี้ไว้ เดี๋ยวคนแอบดู อันนี้น่าจะเป็น insert ป่ะ insert เหรอ เฮ้ยลายเซ็นนี่ ลายเซ็น แขนมา อากล่องหลบให้ได้เดี๋ยวตรงนู้นไม่เห็น เราดูจากข้างบนได้ไหมตื่นเต้นอ่ะ ชูกำปั้น ใครอะกราเวนเบกปะไรอันกราเวนเบช สองทับสิบโอ้ สวยว่ะ ไม่แคร์เรื่องราคาแล้วช่างมัน สวยจัดอ่าไม่เชื่อดูดิ Ovation Autograph สวยจริง โอ้โห การ์ดยังสวยอ่ะ สองทับสิบทับสิบอ่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งเซน สีส้มอ่ะ สีส้มคืออะไร ทับยี่ห้าเหรอ ยี่สิบเอ็ดทับยี่ห้าอยู่ข้างบนเลย Montage Moment เนี่ยมันเขียนอยู่ข้างบน Montage Moment ทับยี่สิบห้า ผมนี่ใครอ่ะ โจต้าเหรอ ไม่ใช่ อองโช สเตเวนอองโช ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบห้าสวย อันนี้ก็สวยมาก ให้เปิดอีกสองกล่องสามกล่องก็เปิดอะสวยจริงอะอันนี้สวยจริงๆเลย เฮ้ยทับห้าทับสิบทับยี่ห้าวันวันผมอะจะไม่ได้วันวันเหรอ จริงเหรอไม่ขอตัวดังบ้างได้ไหมอะทับสิบอีกแล้วอะห้าทับสิบโอ้โหแล้วหัวเถิกมันจะไกล มาเชรู้แล้วเนี่ย ห้าทับสิบ มาเชราโน แย่จัง เศร้าใจอ่ะ มาเชอองโชกาเวนเบก please ตอเลสเจอหลาดอยู่ไหน please นั่นนะดิ โอ้โห แอบเห็นสีด้วยทับยี่ห้า เศร้าไม่ได้วันวัน โอ้ เห็นจบกันแล้ว เก้าทับยี่สิบห้า โรบี้ฟาวเลอร์ เก้าทับยี่สิบห้า โรบี้ฟาวเลอร์ Palatial Pride อันนี้คือรุ่นอะไร Palatial Post เก้าทับยี่สิบห้า เท่ากับได้ยี่สิบห้าไปสองใบ ทับห้าไปใบ ทับสิบ สองใบ กล่องสวยมากเลย ไม่ได้วันนะวัน ไม่ได้ตัวที่อยากได้ <laughs> มาเดี๋ยว recap ให้จ้ะ ลิเวอร์พูล Palatial เหมือนบอกฮะสามหมื่นบวกบวก ถามว่าโหดไหมโหด ซุปเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วเพราะนั้นเราจะไม่พูดถึงความคุ้ม ถามว่าชอบไหมชอบ เสียดายแค่ไม่ได้วันนะวัน เสียดายแค่ไม่ได้ เจอราดตอเลสอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าทุกตัวที่ออกมาชอบมาเลย ชอบความสวยของการ์ดเหมือนที่บอกนี่คือ inner ล้วนๆ อยู่ในแม็กทั้งหมดอ่ะสมมติอย่างตัวอย่างใบแรกก่อน ก็คืออันนี้กล่องสู้ได้สี่เซนนะอ่าหลุยส์ซัวเรสเนี่ยสี่ทับห้าอันนี้ก็สวย การ์ดเขาทำมาดีต้องยอมรับว่าการ์ดสวย คือมันก็คือโอเคการ์ดกระดาษหนาหน่อยเดี๋ยวมันอยู่ในวงในแม็กมีคำว่า Palatial Season ข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกดีถูกไหมเอ่อลายเซ็นซุมีอะไรนะ มีทับยี่ห้าสองใบฟาวเลอร์อองโช อ่า Montage Moment สวยดีเซเว่นอองโชโรบี้ฟาวเลอร์ซึ่งการ์ดนี้ก็สวย เห็นไหมฮะนี่คือลายเซ็น อันนึงเขาเรียกว่า Palatial Pride Autograph อันนี้คือ Montage Moment Autograph อันนี้ก็ สองใบที่ได้สวยเลย ต่ำลงมาหน่อยได้ทับสิบสองใบครับสู้ชอบอันนี้เดี๋ยวว่าสุดท้าย อันนี้เป็น มาเชห้าทับสิบมาเชราโน Palatial Post Autograph เนี่ยเขาเขียนอยู่ข้างหลัง นี่เป็น Official Product ของ Liverpool นะ by the way ถ้าใครไม่รู้ อันนี้สวยงาม อันนี้ซุปชอบสองทับสิบเรียกอะไร Anfield Ovation Autograph แล้วก็เป็นนักเตะปัจจุบันคนเดียวที่ข้าพเจ้าได้ <laughs> ในกล่องนี้ด้วยในส่วนของ Ryan Gravenberch นี่นี่มันเป็นแนวขวาง สวยเลยอีกเช่นกัน เหมือนบอกฮะ กล่องหนึ่งมันมี ห้า ใบ บางทีจะได้ สาม เซนหนึ่งผ้า หนึ่ง insert หรือ หนึ่ง base card ในสู้ได้เป็น หนึ่ง base card แล้วก็ได้ สี่ autograph เลยนะครับผมซึ่งเนี่ยวางก็จะพอดีเลย เหมือนที่บอกฮะ สวยไหมสวยชอบมากเลยแค่เออผิดหวังที่ไม่ได้วันวันผิดหวังที่ไม่ได้ตัวที่เราอยากได้ แต่สำหรับการเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วมันเป็นซีซั่นที่ลิเวอร์พูลน่าจะแชมป์ด้วยก็ดีใจแล้วไปแต่อยากให้ทุกท่านคอมเมนต์ครับว่าเต็ม สิบ พี่การ์ดสวยโคตรพี่ได้ถือว่าโอเคแล้วนะผมแฟนหงเหมือนกันให้ สิบ เลย ถ้าแบบคุณมองว่า เอ้ย ไม่ work พี่ต่อให้เวลาที่กล่องตั้งสามหมื่นกว่าทำไมได้แค่นี้ ก็ให้ศูนย์แล้วก็เป็นสิบแต่อยากฟังความคิดเห็นทุกท่านจริง อันนี้แบบจากใจเลยว่าแบบเอ๊ะของกล่องราคานี้คุ้มไหมถ้าคุณเชียร์ลิเวอร์พูลรู้สึกชอบไหมขออยากขอแบบอยากรู้ความคิดเห็นทุกท่านจริงอันนี้อยากรู้ฝากแชร์ๆกันมาเยอะด้วย และอยากให้คอนเทนต์ทำคอนเทนต์ประเภทไหน คอมเมนต์กันมาได้เช่นกันสำคัญสุด สอง เรื่องครับ ก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ รวมไปถึงกดติดตามเพราะเหมือนได้บอกว่าบางคลิปเรามีแจกกล่อง บางคลิปเรามีบอกกิจกรรม เรามีทำโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆ เยอะมากเพราะฉะนั้นทุกช่องทางมันมีเหตุและผลว่าทำไมอันไหนเอาไว้ทำอะไรเพราะฉะนั้นติดตามไว้มันไม่เสียสตางค์แต่ว่าบางทีคุณจะได้กู๊ดดีลคุณจะได้ของฟรี คุณจะได้รู้กิจกรรมเรามีอะไรบ้างรวมไปถึง Trade Day สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนแรกที่รู้ ซึ่งมันอาจจะมีอะไร special ใน Trade Day เหมือนคราวที่แล้วที่เรามีทางคุณรีซอร์มาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญจริงๆ ดูกันมาเยอะคราวหน้าว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณนะครับผม